เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้า นางชวนชม ชาญนุวงศ์ ครูโรงเรียนบ้านหนองกุงวิทยาคาร อายุ ห้าสิบสาม ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสถาบันราชภัฏสวนดุสิต บรรจุรับราชการวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม รับผิดชอบปฏิบัติภาระงานสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก งานบริหารงานบุคคล การประเมินประสิทธิภาพและผลการปฏิบัติงานตามตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำกำหนดการสอน ออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างสื่อ ใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดบรรยากาศเพื่อส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการอบรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับผู้เรียนอยู่เสมอ ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการคัดกรองนักเรียนในระบบ เอส ดี คิว ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และให้คำปรึกษาแนะนำนักเรียนอย่างเหมาะสม มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน อยู่เสมอ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี และนำความรู้ไปพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่อง การพัฒนาสมรรถนะการอ่านจับใจความสำคัญรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ด้วยรูปแบบเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช สภาพปัญหา ผลจากการจัดการเรียนการสอนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่านักเรียนขาดทักษะและสมรรถนะในการอ่านจับใจความสำคัญ สภาพปัญหาดังกล่าวจึงได้นำรูปแบบการสอนเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เพื่อแก้ปัญหา ส่งผลให้ผลการทดสอบการอ่านรู้เรื่องอยู่ในระดับดี และผลการทดสอบระดับชาติในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รายวิชากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ จึงนำเรียนท่านคณะกรรมการเพื่อขอคำชี้แนะ และขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ